วิทยาลัยชุมชนปัตตานี ทำหน้าที่สร้างงานการศึกษา แหล่งเรียนรู้สร้างสรรค์ภูมิปัญญา ให้วิชาความรู้สู่ชุมชน
เรียนอาจารย์ที่เคารพ ดิฉันนางสาวมาริยามามะ รหัส สามสิบแปด ค่ะ
ดิฉันนางสาวยุสรสามะ รหัส สี่สิบสาม ค่ะ เรียนวิชาการพัฒนาทักษะการพูดและการเขียน สาขาการจัดการจากวิทยาลัยชุมชนปัตตานีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว ตลาดหลังวังจะบังมากันกันค่ะ
ตลาดหลังวังจะบังมากัน
เราไปกันเลยค่ะ
และในที่สุดเราก็ได้มาถึงตลาดนัดหลังวังจะบันมากันกันแล้วค่ะ ซึ่งที่นี่เรียกได้ว่าเป็นจุดศูนย์รวมอาหารท้องถิ่นของพื้นบ้านจังหวัดปัตตานีก็ว่าได้ค่ะ ส่วนบรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงนั้น เราไปชมด้านในพร้อมๆกันเลยค่ะ
ตลาดจาบังมากัน เป็นตลาดพื้นบ้าน มีอาหารท้องถิ่นทั้งอาหารคาวและขนมหวาน โดยตลาดแห่งนี้ให้คนในชุมชนจาบังติกอ มีส่วนร่วมในการจัดจำหน่ายอาหารโบราณ โดยมีเมนูหลากหลาย เช่น ขนมกูบากูลิง ขนมเจาะหู โรตีโบราณ และอื่นๆอีกมากมายค่ะ อาหารโบราณบางชนิดไม่มีจำหน่ายตามท้องตลาด หารับประทานยาก ขนมโบราณเก่าแก่ที่แป้งทำจากต้นสาคูที่ผิงความร้อนจากดินเผา กลิ่นหอมจากแป้งสาคูและกลิ่นมะพร้าวเผา เนื้อเนื้อขนมกรอบรวนโคในปาก รสหวานและที่สำคัญหาอาหารประเภทนี้ไม่มีแล้วหาหาทานได้ยากมากๆค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับความหลากหลายของอาหารพื้นบ้านที่นี่
ถ้าใครอยากลิ้มลองรสชาติต้นตำรับของอาหารพื้นบ้านที่นี่ก็สามารถมาได้ที่ตลาดหลังวังจะบังมากันค่ะ
โดยตลาดหลังวังจะบังมากันแห่งนี้จะเปิดให้บริการทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อย่าลืมแวะมากันเยอะๆนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฮยาตีโตะสาขาการจัดการทั่วไป เรียนภาษาไทยเพื่อพัฒนาปัญญา จากวิทยาลัยชุมชนปัตตานี วันนี้มานำเสนอแหล่งแหล่งเรียนรู้ที่น่าสนใจคือหาดปานาเระ ไปชมกันเลยค่ะ
ปะนาเระเป็นภาษามลายูปัตตานี ซึ่งมีที่มาจากคำว่าปาตา แปลว่าหาด และคำว่าตาเระ แปลว่าอวนลากปลา เมื่อนำมารวมกันเป็นปาตาตาเระ จึงหมายถึงหาดที่ตากอวน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาวประมงทางภาคใต้ ต่อมาคำว่าปาตาตาเระเมื่อใช้นานๆก็กลายมาเป็นปะนาเระ ปัจจุบันคืออำเภอหนึ่งของจังหวัดปัตตานี ที่มีทรัพยากรทางทะเลอันอุดมสมบูรณ์ ด้วยมีพื้นที่ติดทะเล ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม และมีอาชีพหลักคือการทำประมงพื้นบ้าน ในอดีต ปะนาเระถือเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศ และทรัพยากรทางทะเลเป็นอย่างมาก แต่หลังจากปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบ ได้มีการใช้เครื่องมือจับสัตว์น้ำในปริมาณมาก ทั้งยังใช้ทรัพยากรทางทะเลลดน้อยลง รัฐบาลได้บังคับใช้กฎหมาย ยกเลิกเครื่องมือทำประมงบางชนิด ที่ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศของทรัพยากรทางทะเลอย่างร้ายแรง พร้อมกำหนดประเภทเครื่องมือทำประมงต่างๆ ให้เหมาะสมกับพื้นที่ทำประมง ชนิดสัตว์น้ำ ตามฤดูกาล และกำหนดเขตฟื้นฟูทรัพยากร
ทะเลสีดำ ไม่มีแสงไฟ มองไม่เห็นทาง เธอกลัวหรือไม่
หาดปะนาเระอยู่ห่างจากตัวอำเภอประมาณ สาม กิโลเมตร ใช้เส้นทางเดียวกับหาดตะโละกาโป เป็นหมู่บ้านชาวประมงหลายร้อยหลังคาเรือน บนหาดทรายมีเรือกอและและเรือประมงนานาชนิด จอดเรียงรายอยู่ทั่วทั้งหาด ที่นี่ท่านจะได้สัมผัสธรรมชาติที่สวยงาม ชมวิวทะเล สูดอากาศบริสุทธิ์ เป็นหาดทรายขาวสะอาด มีต้นไม้คอยให้ความร่มรื่นสวยงาม และมีจุดถ่ายรูปกับครอบครัวหรือเพื่อนๆในวันหยุดพักผ่อนหย่อนใจ ในช่วงเย็นของวันเสาร์อาทิตย์จะมีตลาดเปิดท้ายชายหาดปะนาเระ ตลาดน่าเที่ยวอาหารอร่อย บรรยากาศดี ริมหาด ปะนาเระมีอาหารพื้นบ้านโบราณ และสินค้าหลากหลาย พร้อมด้วยการบริการจากพ่อค้าแม่ขายจากชุมชน ที่มีแต่รอยยิ้มและความเป็นกันเอง เชิญชวนทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ